สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พามาชม ฐาน โดยรอบองค์พระปรางครับอันนี้คือฐานด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงเนินอันนี้คือพระปรางหลักองค์ใหญ่ ที่จะสร้างทีหลังนะครับ เนี่ยครับฐานสูงประมาณหกเมตร
ทางเซ็ต แบบในทาง ตอกเข็มเลยนะตอกเข็มแบบนี้แหละตามนี้แหละ ตอกรับตัดเข็ม โอเค แค่นั้นเอง แต่มันเอาทรายมาถมยี่สิบสามสิบรถเลยทีนี้อยู่คอสะพาน พอจะรถวิ่งแซงงานไม่เกินสามปีคอสะพานจะได้หักหมด ถ้าขึ้นวิ่งคือวิ่งบนหัวเข็มเลยนะแม่ฮะถ้าไม่วิ่งบนดินอย่างงี้จะเหลือ เดี๋ยวมันจะดึงกันลงหมด
ไฟเนี่ย ไฟ ขับมาก็เดี๋ยว จับ จะมา แต่ผมได้ได้หมดเลย ต้องหาต้องหาต้องถอดแกถอดอะไร
คนจะจับมือ
เพชรนี่ ลงไปทำให้ เอาไปถึง
เทสเลย
คิดเลย
อันนี้บันไดทางขึ้นนะครับพระปรางองค์หลัก
ร่างอะไรก็ได้
เนี่ยครับคือฐานใหญ่ ฐานน่าจะกว้างพอๆกับปราสาทหินพนมรุ้งนะครับฐานโดยรอบนะครับเนี่ย ฐานโดยรอบ น่าจะพอๆกับปราสาทหินพนมรุ้ง อันนี้คือเดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ อันนี้ข้ามบันได โอ้โห กว้างมากเลยครับเนี่ย กว้างใหญ่มาก สนามฟุตบอลน่าจะ กี่สนามนี่คือมันใหญ่มาก กว้างมาก อันนี้ปูนนะครับยังไม่ใช่หินนะครับ ส่วนตรงโน้นเป็นหินแล้ว มูลค่าเป็นพันๆล้านนะครับนี่การก่อสร้างนี่ คือถ้าหลักร้อยนี่ธรรมดา ร้อยล้านนี่แทบจะไม่ได้อะไรเลย น่าจะเป็นพันๆล้านนี่ไม่รู้ว่ากี่พันล้านถึงจะสร้างได้ขนาดนี้นะครับ ข้างหน้านี้เป็นเนินที่สองนะครับที่เดินขึ้นมานี่เป็นเนินแรกนี่ครับ นี่ เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจากนนครับบันไดทางขึ้น อันนี้เนินแรก เนินที่สองนี้มันไม่มีทางข้ามนะครับเนี่ย มันต้องเดินลงไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นใหม่ไปอีก เขากำลังกำแพงทำโครงเหล็กล้อมรอบอยู่ โครงเหล็กล้อมรอบ ล้อมรอบฐานพระปรางองค์ใหญ่ แต่เคยเห็นคนที่มาถ่ายนะเขาเดินขึ้นไปข้างบน ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาก่อสร้างอยู่ตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำ โครงเหล็กล้อมรอบ ตอนนี้เขาทำแล้ว ถ้าขึ้นได้ก็จะขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ถ่ายอยู่รอบนอกเฉยๆนี่ครับหิน หินที่เขาจะมาวางนะครับเป็นหินทั้งแท่งเลย ไม่ใช่ปูนเอามาหล่อนะครับไม่ใช่ เป็นหินแท้ๆเลยหินทรายนะครับ ก็มีเทปูนผสมบ้างนะครับตรงนี้ หินก้อนใหญ่มาก แต่หินแท่งนี้เป็นสีชมพูนะครับ หินแท่งนี้สีชมพู อันนี้มันแตกหินแตก อันนั้นเป็นเศษหินเขาก็จะไปประดับเอาไปประดับสวนหย่อมนะครับนะครับ ที่เป็นเศษหินที่มันแตก หินสีชมพูสวย สวยมาก ข้างหน้าเป็นเนินหินสูงๆนี่คือเป็น พระปรางหลักนะครับ ด้านหน้าเลยด้านหน้าสุดแต่ว่ายังไม่ได้ทำ ทำทีหลังเขาทำโดยรอบก่อน ด้านโน้นก็จะเป็นฝั่งขวามือลานจอดรถนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นกัน เดี๋ยวหาทางลงก่อน มันจะมีทางลงหรือเปล่าหรือว่าต้องไปลงที่เดิม เจอแล้วนะครับทางลง จะลงด้านนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ที่ฐานพระปรางใหญ่นะครับยังไม่ได้ก่อสร้าง ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมฝั่งตรงข้ามครับผม ด้านขวามือตรงลานจอดรถข้างล่าง มันครับเดี๋ยวเป็นฝั่งโน้น